ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ บริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด
ก็อยากจะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
Superhero หล่อช่วยได้
สนับสนุนโดย เค เอฟ ซี Chicky Meal Enfagrow A plus ดี เอช เอ plus Nutella
สวัสดีค่ะทุกคนดรแอนเองนะคะ เอ้าณเดชน์โมแต่อ่านหนังสืออยู่ได้เริ่มรายการแล้วนะ
ขอโทษครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Superhero หล่อช่วยได้ครับ
อ่านอะไรอยู่คะณเดชน์นี่มีสมาธิจนลืมเวลาเลยนะเนี่ย
<laughs> หนังสือนิทานนะครับ
นิทานเห็นคร่ำเคร่งดรแอนก็นึกว่าอ่านหนังสือสอบแต่โตขนาดนี้แล้วณเดชน์ยังอ่านนิทานอยู่อีกเหรอ
แม้ก็มันชอบนี่ครับดรแอนผมสะสมเป็นงานอดิเรกด้วยนะครับ
งั้นณเดชน์ก็ดีใจได้เลยค่ะเพราะภารกิจคราวนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ณเดชน์ชอบนี่แหละ
จริงเหรอครับดรแอนงั้นผมรีบไปเลยดีกว่า
ตอนเรื่องวุ่นๆนิทานก่อนนอน
ไปแล้วนะ
เอาจะไปไหนแล้วมีประชุมต่อแล้วเนี่ยวันเนี้ย
พอดีวันนี้มีธุระขอชะแวบหนึ่งวันฝากสรุปงานแทนกระผมด้วยนะครับเพื่อนๆอุ๊ยเปล่า
นัดสาวไว้อะดิ
พอดีสั่งหนังสือนิทานเอาไว้ก็เลยต้องไปเอา
นิทานเหรอล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยโตป่านนี้ยังอ่านนิทานอยู่เนี่ยนะ
มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับแต่ลอกเลียนแบบได้ทำไมที่บอยเนี่ยยังชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ส่วนนายเนี่ยก็ชอบต่อโมเดลหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอมา
เออ เออจริง
อีกอย่างนะนิทานเล่มนี้ก็เป็นนิทานที่หายากกว่าจะได้มานะเลือดตาแทบกระเด็นเลยเฮ้ยสายแล้วมัวแต่คุยเดี๋ยวร้านปิดพอดีไปแล้วนะ
ถ้าไม่ได้นิทานเล่มนั้นมีหวังคืนเนี้ยนอนไม่หลับแง่ๆเลย
<laughs> นั่นสินะ
อ้าวเสร็จแล้วเฮ้ย ติดสกอตเทปซะหน่อย
อย่าทำจนเนียบนักนะให้ยังพอดูออกว่าเป็นหนังสือเก่าคราวก่อนเธอทำดีเกินไปใหม่มันเพิ่งออกมาจากโรงพิมพ์เลย
อ้าวไม่ดีเหรอครับสวยออก
ใช่สวยแต่ไม่มีใครซื้อเพราะนึกว่าหนังสือใหม่
<laughs> ผมลืมนึกไปครับเห็นหนังสือเก่าๆขาดๆก็อยากจะซ่อมแซมให้ดีๆจะได้มีเอาไว้อ่านนานๆไงครับ
เรื่องนั้นมันก็ดีแต่มันแย่ตรงเขาไม่ซื้อไปอ่านนี่สิแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเป็นได้แค่หนังสือสวยๆบนหิ้งน่ะ
อืมฟังแล้วเศร้าจังยิ่งในยุคดิจิตอลแบบนี้นะครับจะมีเด็กสักกี่คนที่หยิบหนังสือมาอ่านอย่าว่าแต่ซื้อหนังสือเลย
นั่นสินะเสน่ห์ของหนังสือมันอยู่ที่การหยิบมาอ่านพลิกไปทีละหน้าค่อยๆซึมซับเรื่องราวของตัวหนังสือ
โอ้โหยิ่งเป็นนิทานนะครับอ่านไปจินตนาการไปเจ้าชายสู้กับอสูรร้ายเพื่อช่วยเจ้าหญิงให้หลุดพ้นจากป่าเวทมนต์ของแม่มดร้ายโดยมีกบวิเศษคอยช่วยเหลือโอ้โหสนุกอย่าบอกใครเชียวครับ
เธอนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะรักการอ่านตั้งแต่เด็กจนโต
คงอ่านไปเรื่อยจนแก่แบบลุงนั่นแหละครับ เอาล่ะทีนี้ก็ไม่หลุดเป็นแผ่นแล้ว
ขอบใจมากนะณเดชน์
ไม่เป็นไรครับผมว่าแต่ลุงลืมอะไรหรือเปล่า
ไม่ลืมหรอกนี่ไงนิทานเจ้าชายน้อยผจญภัยตอนพิเศษวาดด้วยมือมีแค่ร้อยเล่มในโลก
ว้าวขอบคุณคุณลุงมากนะครับผมผมคอยหนังสือเล่มนี้มานานแล้วในที่สุดก็ได้เป็นเจ้าของสักทีเอ๊ะ ลุงครับ ทำไมภาพบางภาพมันหายไปครับ
จริงด้วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนได้มาลุงก็ตรวจดูดีแล้วนะกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน
ฮะครับด็อกเตอร์ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ
ตายแล้ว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  สวัสดีค่ะดิฉันนีน่านะน้องแนงรายงานสดอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขณะนี้เจ้าหมาป่าได้อาละวาดไปทั่วเลยค่ะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างมากมายอ๋อดูสิคะมันสามารถเป่าลมที่รุนแรงออกมาได้ด้วยเหมือนในนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวเลยล่ะค่ะเฮ้ย มันมองมาทางนี้แล้วค่ะหนีเร็วเร็วหนีเร็ว
โจรในชุดมัสคอตหมาป่ากำลังออกอาละวาดแล้วครับโอ้ย
แย่แล้วครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยพระเจ้าช่วยก็เลยทอดใส่ถุงก๊อบแก๊บด้วยนะครับเนื่องจากเกิดเหตุขัดข้องบางประการจากจุดเกิดเหตุแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทางทีมข่าวของเราจะเกาะติดสถานการณ์ต่อไปและจะรายงานให้ทราบถ้าพวกเขายังรอดชีวิตอยู่นะครับ
อืมเป็นฝีมือขององค์กรไหนกันแน่
แต่งตัวอย่างกับพวกตัวร้ายในนิทานสุดโปรดของนายเลยนะณเดชน์
ตอนนี้เรายังไม่รู้จุดประสงค์ที่แน่นอนของกลุ่มคนร้ายแต่ยังไงก็ตามเราต้องรีบหยุดคนพวกนั้นก่อนที่จะสร้างความเสียหายและทำอันตรายให้กับประชาชนมากไปกว่านี้
ว้าวดรแอนเปิดไฟเขียวแล้วพร้อมลุยครับผม
ยา ยา ยา
Superhero สู้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
แสงอะไรน่ะ
ดรแอนระวังครับ
อยู่ข้างหลังผมไว้ คนแคระกับแฟรี่พระเจ้านี่เราฝันไปหรือเปล่าเนี่ยนี่พวกนายเห็นที่ฉันเห็นหรือเปล่าพวกนั้นน่ะ
ฉันคือแมดด็อกคนแคระอันดับหนึ่ง
และฉันคือแฟรี่พวกจิ๋วแห่งเมืองนิทานพวกเรามาขอความช่วยเหลือจากพวกท่านค่ะ
เมืองนิทาน
ขอความช่วยเหลือ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะนี่นี่นี่มันเรื่องอะไรคะเนี่ยแอนงงไปหมดแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าตัวละครในนิทานที่ผมอ่านมาตั้งแต่เด็กโผล่มาให้เห็นตัวเป็นๆ
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นก็ได้ค่ะณเดชน์เพราะมีตัวร้ายที่ออกมาก่อเรื่องด้วยนะคะ
จริงด้วยครับทำไมถึงเป็นแบบนี้นะต้องรอดูกันช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับ Superhero หล่อช่วยได้กันแล้วนะครับตอนนี้ตัวร้ายจากนิทานออกมาอาละวาดพูดกับคนแคระก็มาขอให้เราช่วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใจร่มๆก่อนค่ะณเดชน์เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูกันต่อดีกว่านะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนเรื่องวุ่นๆนิทาน
ก่อนนอน
ทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ย อะไรกันเนี่ยทำไมเล่นนอกบทอย่างนี้ล่ะ
ก็ข้าทนไม่ไหวนี่
ทนอะไรไม่ไหวหรือแม่มด
ทำไมทำไมพวกฉันต้องแพ้ตลอดราชินีในเรื่องสโนไวท์ก็แพ้หมาป่าในลูกหมูสามตัวก็โดนต้มยักษ์ติดแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ก็ตกต้นไม้ซี่แง่แก่แต่เรื่องมาถูกกำหนดเอาไว้แล้วนี่นาไม่สนยังไงข้าก็ไม่ขอทนอีกต่อไปพอกันทีโลกนิทานรู้ไหมพวกเราตัวร้ายต้องมานั่งปรับทุกข์กันหลังนิทานจบจนอยากจะไปหาจิตแพทย์กันอยู่แล้ว ข้าแม่มดเออร์ซ่าแห่งป่าอาถรรพ์ข้าจะขอพาพวกเราเหล่าตัวร้ายออกไปผจญภัยในโลกใหม่ และทำอะไรก็ได้ตามที่ใจปรารถนา
เฮ้ยไปกันหมดเลยอ่ะทำไมไม่ห้ามเอาไว้บ้างล่ะโถเอ้ย
ห้ามได้เหรอเออแล้วทำไมเจ้าไม่มาห้ามเองล่ะ
ข้าก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าออกไปกันแบบเนี้ยโลกต้องปั่นป่วนแน่ๆเลยทำยังไงดี
นึกได้แล้ว
อะไรกันเนี่ย <laughs> ที่พวกคุณมาขอให้พวกเราช่วยเนี่ยเพราะรู้จักพวกเราจากนิทานสามฮีโร่งั้นเหรอ
แล้วตกลงจะช่วยไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงค่ะพวกเราพร้อมจะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนอยู่แล้วยิ่งเรื่องนี้มีผลกระทบต่อโลกของเราด้วยเอาล่ะพวกเธอเตรียมออกปฏิบัติการได้
แล้วจะใช้ชื่อปฏิบัติการนี้ว่าอะไรดีล่ะครับด็อกเตอร์
ปฏิบัติการ ปราบวายร้ายนิทานก่อนนอน
ปฏิบัติการปราบวายร้ายนิทานก่อนนอน
เนื่องจากคนร้ายก่อเหตุหลายจุดเพราะฉะนั้นพวกเธอต้องแยกย้ายกันไปปฏิบัติงาน
แปลกมากทำไมถึงมีพายุได้นะ นี่เองตัวการหยุดนะเจ้าหมาป่ารีบกลับไปที่โลกนิทานของเจ้าได้แล้ว
No way Station โลกนี้สนุกจะตายมีแต่คนตัวเล็กๆอย่างกับมดแน่
แล้วจะหาว่าฮีโร่ที่ทั้งเท่ทั้งหล่อคนเนี้ย ไม่เตือนนะ
คนอะไรหลงตัวเองเป็นบ้าเป็นหลัง
พลังควบคุมวัตถุ
เสร็จละเจ้าฮีโร่ที่ทั้งเท่แล้วก็เก่งเกินกว่าใคร พายุลมป่าเอาไปให้เต็มเต็ม
ไปไกลลิบเลยว้า
โอ้เขาชอบอะถูกใจ <laughs> ชอบชอบชอบเอาอีกทำลายทำลาย ชอบชอบ
แม่เจ้ายักษ์ในนิทานหลุดมาจริงๆเหรอเนี่ยนี่เจ้ายักษ์หยุดกระโดดโลดเต้นสักทีชาวบ้านเขาเดือดร้อนหมดแล้ว ดูไม่ฟังกันเลยนี่ฮีโร่นะไม่ใช่แมลงอย่างนี้ต้องขยาย อย่างนี้ค่อยสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยใช่ไหมมาเลยมาเฮ้ยยะยะ ยะ
นี่แน่
โอ้ยตายคืนสู้อย่างนี้มีหวังบ้านเรือนพังหมดแน่เลย เฮ้ย ฮะเฮ้ย ฮึบฮึบถั่วเขียวคว้างมาทำไมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยช่วยด้วยเฮ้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 ยช่วยด้วย
เนี่ยเหรอ ฮีโร่ที่โด่งดังนิทานฮีโร่ของเจ้าทำให้เรตติ้งของเราตกกระจาย
<laughs> จริงดิเรื่องพวกเราฮิตขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้ ฮิตมากเลยอ่ะ ขอถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกหน่อยได้มะ
<laughs> จะดีเหรอครับ
เอาละนะสี่ห้าหก
โห
คริคริแค่นี้ก็หลงกลเราซะแล้วเฮ้ยจะว่าไปดีใจไปก็เท่านั้นน่ะเดี๋ยวเจ้าพวกเนี้ยก็ชนะเราอยู่ดีนั่นแหละก็เรามันตัวร้ายนี่นายังไงยังไงก็ต้องแพ้พระเอกวันยังค่ำ โลกเนี่ยมันน่าสนุกจริงๆถ้าอย่างนั้นแล้วก็อยู่ถาวรไปซะเลยดีกว่าเรา โอ้ มรกตเขย
ที่แท้เพราะเรื่องนี้เองเหรอเนี่ย นึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆจังนะ
ปันปันเล่นเป็นเจ้าชายกีตาร์เล่นเป็นเจ้าหญิงแล้วใครจะเป็นเจ้าหมาป่าใจร้ายดีนะณเดชน์หนูเล่นเป็นหมาป่าใจร้ายได้ไหมจ๊ะ
เออครับคุณครูครับ
เราประมาทฝีมือพวกนั้นเกินไปลืมนึกว่าพวกเขามาจากโลกนิทานย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดา
เจ้ายักษ์ตาเดียวส่งผมขึ้นไปโน่นเลยเกือบทะลุไปอวกาศเลยครับกว่าจะไต่ต้นถั่วยักษ์ลงมาได้นะแทบตาย
ของผมนะครับก็โดนพายุจากลมปากเจ้าหมาป่าทั้งรุนแรงนะฮะและที่สำคัญเหม็นสุดๆเลยครับ
ก็ยังดีกว่าถูกสาปเป็นหินอย่างฉันแล้วนะโชคดีที่แฟรี่เนี่ยแก้คาถายายแม่มดนั่นได้
นี่แปลว่าเราจัดการพวกนั้นไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดหวังสิแม่ด็อกนะ
จริงค่ะนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นจะมาหมดหวังไม่ได้ถ้าเรารู้จุดประสงค์ของพวกเขานั่นอาจจะทำให้เราจัดการได้ง่ายขึ้น
ผมคิดว่าผมรู้ครับ
เจ้ารู้เหรอ
ครับ พวกนั้นน่ะเขาน้อยใจที่เป็นตัวร้าย และก็ต้องแพ้ตลอด ผมเองเนี่ยเคยเล่นเป็นตัวร้ายในละครเวทีของโรงเรียนนะครับ บทเนี้ยไม่มีใครอยากเล่น ทุกคนน่ะอยากเล่นเป็นแต่พระเอกกันทั้งนั้น แต่ผมก็ยอมรับมัน และผลที่ได้รับก็คือเปลี่ยนชีวิตของผมไปเลยครับ ตอนเด็กๆแกผมยังคุยไม่เก่ง เลยไม่ค่อยมีเพื่อน แต่หลังจากได้แสดงเป็นเจ้าหมาป่าตัวร้าย ก็เริ่มมีคนรู้จัก ผมมีเพื่อนมากขึ้น แล้วก็พูดเก่งขึ้น ผมก็เลยชอบนิทานมาจนถึงทุกวันนี้ ที่พวกเขาน้อยใจ เพราะมัวแต่คิดในแง่ลบ ผมน่ะอยากให้พวกเขาได้มองเห็นด้านดีของบทตัวร้ายบ้าง ผมมั่นใจว่าเหตุผลนี้จะช่วยคลี่คลายเรื่องวุ่นวายนี้ได้
เอาล่ะ เรามาช่วยกันแก้ปัญหาให้พวกเขากันเถอะ
ครับ
เอาแล้วสิสามฮีโร่ของเราสู้กับตัวร้ายจากโลกนิทานไม่ได้เลยจะทำไงดีล่ะคะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าใช้วิธีของผมจะต้องแก้ปัญหาได้แน่ เดี๋ยวลองมาดูกัน
เอาละค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าแผนการของณเดชน์จะใช้คลี่คลายปัญหาของเจ้าตัวร้ายจากโลกนิทานได้หรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงครับ ถึงเขาจะเป็นตัวร้าย แต่นั่นก็เป็นเพราะหน้าที่ ถ้าได้คุยกันต้องจัดการได้แน่นอนครับ ไม่เชื่อไปดูฝีมือของผมกันเลยดีกว่า
ตอนเรื่องวุ่นๆนิทานก่อนนอน
กำลังอาละวาดหนักเลย จะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ลองก็ไม่รู้
ปราบปรามกันก่อนดีไหม แล้วค่อยปลุกปั่น
เราไม่ได้มาปลุกปั่น แต่เรามาเจรจาเพื่อเปิดโปงเอ้ย เปิดโลกทัศน์ใหม่ต่างหาก
ว่าแต่จะจัดการยังไงกับเจ้านั่นดีอะ
ด้วยนี่ไง สุดยอดนวัตกรรมที่รวมเอาวิทยาศาสตร์กับเวทมนต์เข้าด้วยกัน เมจิกสารพัดนึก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 ใช้วาดอะไรสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นจริง เราก็ใช้วาดของที่เป็นจุดอ่อนของพวกมันมาจัดการยังไงล่ะ
มากันอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่เข็ดใช่ไหม
จุดอ่อนของหมาป่าก็ต้องนี่เลย
อะไรกันเนี่ยอุ้ยลูกหมูสามตัวเหรออุ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยแหม
ตามบทหมาป่าก็ต้องแพ้ลูกหมูสิทำไมเป็นงี้ได้อะ
เปลี่ยนแผนใหม่ดีกว่า ขอปากกาให้ฉันหน่อย เอาตามนี้นะ
จะหนีอย่างนั้นเหรองั้นต้องเจอนี่เลย ปูด ไม่เจอเหรอ
เฮ้ย ตอนนี้แหละ จงหมาป่าปากเหม็น เสร็จแน่
เจ้าบ่าวว่ะ
สำเร็จ
เฮ้ยมามัดเขาทำไมอะตัวเองอะ
จับได้แล้ว
แต่ว่าฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมฝีมือวาดรูปของพวกเราสามคนเนี่ยห่วยเป็นบ้าเลยอะ
แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยอยากทำอะไรก็เชิญเลย จะจับไปถ่วงน้ำประปาหรือว่าจะผ่าท้องเอาหินลูกใหญ่ๆใส่เข้าไปเขาชินแล้ว ชีวิตของเรดวูฟทำไมถึงต้องมาจบแบบอเนจอนาถอย่างนี้ทุกที
มีชื่อกับเขาด้วย Red Wolf เหรอ
แม้แต่ชื่อก็ยังไม่มีใครรู้จักเลย เป็นตัวร้ายก็เงี้ยเอ้ยไม่มีใครอยากรู้จักชื่อ มีแต่รอคอยให้ถึงจุดจบอย่างโหดร้าย
แหม ถึงจะต้องจบแบบโหดร้ายเนี่ยแต่บทบาทของคุณเรดวูฟก็แสดงให้เด็กๆเห็นผลร้ายของการทำชั่วเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะไม่ได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเป็นบทที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ
น่าภาคภูมิใจเหรอ
ครับบทตัวร้ายเนี่ยมักจะเป็นบทที่ไม่มีใครอยากเล่นเพราะไม่อยากแพ้ไม่อยากถูกเกลียดแต่คุณก็ยอมเสียสละที่จะรับบทนี้คุณเยี่ยมมากเลยครับ
จริงเหรอใครเยี่ยมมากเลยกันเหรอ
ใช่สิครับว่าแต่ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในโลกนิทานแล้วแล้วใครจะสอนเด็กๆล่ะครับ
เออโอ้เนอะแต่ว่าเนาะข้าก็ไม่รู้จะกลับไปได้ยังไงนะสิเพราะว่าข้าเนี่ยตามตามตามเขามา
ปากกาเมจิกเปิดมิติไง
โอ้ยโลกนิทานจริงๆด้วยนะขอบใจพวกเจ้ามากๆเลยนะข้าขอสัญญานะข้าจะทำหน้าที่ของตัวร้ายให้ดีที่สุดเลยทีเดียวเชียวนะข้าไปนะข้าเหนื่อยไปแล้วโชคดี
สำเร็จเยี่ยมเลยไปจัดการพวกที่เหลือกันต่อเถอะพวกเราไป อ่านี่อย่าบอกนะว่าต้องปีนขึ้นไปบนโน้นอีกอะ
อ้าวไม่งั้นจะเจอเจ้ายักษ์ตาเดียวเหรอ
เฮ้ยนี่นี่พวกนายได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนใครกำลังร้องให้ช่วย
เออจริงด้วยรีบหาดูเร็วเย้ นั่นเจ้ายักษ์ตาเดียวนี่ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปดูกันเถอะพวกเรา
นายเป็นอะไรมาโหนเครนเล่นอยู่ทำไมเนี่ย
ช่วยเขาด้วยเขาลงไม่ได้ช่วยเขาด้วยช่วยเขาทีนะ
ก็ได้ก็ได้หวังว่าคงไม่ได้เล่นลูกไม้กับพวกเรานะ
โอ้ไม่เลยข้าสาบานด้วยเกียรติของยักษ์ตาเดียวเฮ้ย
เกือบไป ท่าทางจะกลัวจริงๆแฮะ ช่วยเขาหน่อยเหอะพวกเรา
ก็ได้แต่นายต้องสัญญาก่อนว่าถ้าเราช่วยนายลงไปนายต้องกลับบ้านว่าไง
โอเคว่าไงว่าตามกัน
เอาล่ะ ทีนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว
โอ้ไม่เอาอ่ะเขาไม่กลับอ่ะเขายังไม่อยากกลับก็อยากเล่นที่นี่
เฮ้ยก็สัญญาเขาไว้แล้วไงยักษ์อะไรไม่รักษาสัญญา
ก็ที่นู่นมันสูงเขาไม่อยากอยู่ที่สูงสูงอีกแล้วเขากลัว
นี่ถามจริงเหอะถ้านายกลัวความสูงและอาศัยอยู่บนปราสาทก้อนเมฆได้ยังไง
ก็ก็เขาเขาไม่เคยออกไปไหนเลยไง
อ้าวแล้วที่วิ่งไล่คนที่มาจิกห่านทองคำของเจ้าไปล่ะทำไมออกมาได้
เออเขาเขาไม่เคยกลัวความสูงอะนะแต่เพราะว่าเรื่องวันนั้นอะทำให้เขาตกจากต้นถั่วลงมาเขาก็เลยเลยกลัวความสูงมาตลอดเลยอะจริงๆนะเขากลัวจริงๆอะ
เอาไงดีล่ะทีนี้
งั้นเราก็ต้องรักษาโรคกลัวความสูงให้เจ้ายักษ์นี่
สนุก เขาชอบเขาชอบสนุกเอาอีกเอาอีก
นี่เลิกกลัวความสูงแล้วใช่ไหมงั้นพอได้ยังโดดมาเป็นสิบเที่ยวแล้วนะเนี่ย
ยังสนุกอยู่เลยโดดอีกโดดอีก
กลับไปโดดเล่นที่ปราสาทก้อนเมฆต่อดีกว่าไม่มีใครห้ามด้วย
ก็ได้แต่ขอเอาเจ้านี้กลับไปนะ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 ได้เปล่าเหรอ
โอเค
โอ้จริงเหรอโอ้ยงั้นก็ไปละบ๊ายบาย
มาแล้วเหรอเจ้าสามฮีโร่อย่างเนี้ยต้องเจอนี่
ฮึบฮึบ
นี่เล่นโจมตีเราก่อนเลยนะณเดชน์ขออาวุธปราบแม่มดหน่อย
ฮะเอานี่ดาบพิเศษ
ถ้าไม่ยอมคุยดีๆเนี่ยก็ขอปราบก่อนเลยแล้วกันนะ
จ้า โอ้โหถือดาบแบบนี้ก็โดนฟ้าผ่าแล้วสิ
จะคุยทำไมเสียเวลายังไงพวกเจ้าก็แก้ปัญหาให้ข้าไม่ได้หรอกข้ารู้
ฟังกันก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนสิครับ
ใช่ครับผมน่ะตอนเด็กๆเนี่ยก็เคยรับบทตัวร้ายเป็นบทที่ไม่มีใครอยากเล่นแต่ผมก็ยอมเล่นเพราะฉะนั้นผมถึงเข้าใจความรู้สึกของคุณดี
ความรู้สึกความรู้สึกอะไรอ่ะ
ความรู้สึกของคนแพ้ไงครับว่ามันน่าน้อยเนื้อต่ำใจขนาดไหน
โอ้ยเรื่องนั้นน่ะข้าไม่สนหรอกจะแพ้กี่สิบกี่ร้อยหนข้าก็ไม่เดือดร้อน
อ้าวแล้วทำไม
ก็ข้าอยากจะมีคนรักกับเขาบ้างมันก็แค่นั้นน่ะ
อยากมีคนรัก
ถูกเจ้าคิดดูนะนิทานกี่เรื่องกี่เรื่องก็สร้างให้ข้าแต่งงานพอแป๊บหนึ่งสามีก็ต้องตาย แถมยังเป็นศัตรูกับลูกเลี้ยงอีกข้าน่ะโดดเดี่ยวมากๆเลยทำไมข้าจะมีคนรักกับเขาบ้างไม่ได้หรือยังไงกันเอาแบบเออจะแบบ happy ending อะได้มาได้มา
แหม มันก็นะ
ใช่สิข้าไม่ได้สวยเลอรัดในปัตตภีนี่ใครที่ไหนจะมารักข้าเขาน่ะอยากจะแต่งงานกับคนที่หน้าตาดีๆกันทั้งนั้นน่ะจริงมา
โอ้โหไม่จริงครับไม่จริงผมไม่สนเรื่องหน้าตาหรอกครับของงี้มันอยู่ที่ใจ
ถ้าไม่สนอย่างนั้นก็ <laughs> เรามาเป็นแฟนกันมา
อ่าจะดีเหรอครับ
งั้นก็เจ้า หรือว่าจะเป็นเจ้าดีเห็นมาไม่มีใครต้องการข้าเลยสักคนเดียวอะ
พอเถอะหยุดได้แล้ว
หลีกไปมาขวางข้าไว้ทำไมวันนี้ข้าขอยอมตายซะดีกว่าที่จะทนอยู่โดยที่ไม่มีใครรักข้าต้องการข้า
ข้ายังไงล่ะข้ารักเจ้า
นี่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 เจ้าไม่ได้ล้อเล่นขำๆใช่ไหม
ข้าแมดด็อกไม่เคยพูดล้อเล่นข้าแอบรักเจ้ามานานแล้วแต่เจ้าก็อยู่สูงเกินกว่าจะเอื้อมถึง ข้าก็เลยได้แต่เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้
นี่เจ้าพูดจริงเหรอเจ้ารักข้าจริงเหรอ
จริงสิเรากลับไปโลกนิทานแล้วไปใช้ชีวิตอย่างสุขสงบที่นั่นกันเถอะนะเฟเรียที่รักของข้า
ตกลงจ้ะแมดด็อก
จบเรื่องสักทีทีนี้ก็เหลือแต่กลบเกลื่อนร่องรอยความเสียหาย
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะพอพวกเรากลับไปโลกนิทานทุกอย่างก็จะคืนสู่สภาพเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
ค่อยยังชั่วงานพวกเราจะได้น้อยลงไปหน่อยนะ
ขอบใจพวกเจ้ามากนะสามฮีโร่ข้าขอลาก่อนบ๊ายบาย
กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างนี้ทุกคนก็ต้องลืมเรื่องบนโลกนิทานไปด้วยนะสิเดี๋ยวก่อนแฟรี่อย่าเพิ่งไป
ณเดชน์ณเดชน์ตื่นได้แล้ว นายนอนนานแล้วนะนายนี่อ่านนิทานเสร็จแล้วก็หลับเหมือนเด็กจริงๆไปไปกลับไปนอนที่บ้านไป
เฮ้อ เห็นไหมล่ะครับถ้าเราคุยกันดีๆช่วยแก้ปัญหาให้กันเราก็สามารถหยุดการใช้ความรุนแรงหรือเรื่องเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆ
แหมคราวนี้เนี่ยณเดชน์เขาแสดงฝีมือสมกับที่เป็นพระเอกซะเต็มที่เลยนะคะเนี่ย
แหมแน่นอนอยู่แล้วสิครับ
ยืดใหญ่เลยนะคะระวังหน่อยเถอะอย่าเหลิงมากเดี๋ยวภารกิจสัปดาห์หน้าจะไปไม่รอดเอา
ภารกิจสัปดาห์หน้าเป็นยังไงเหรอครับดรแอน
ดรแอนขออุบไว้ก่อนนะคะแต่บอกได้เลยค่ะว่าเป็นภารกิจที่ทั้งสุขทั้งทุกข์สำหรับสามฮีโร่เชียวละรอดูกันวันศุกร์หน้านะคะน้องๆหกโมงเย็นทางช่องสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อสามหนุ่มเกิดผิดใจกันมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วสาวสวยคนนั้นเป็นใครกันล่ะเนี่ยแล้วบอยหมากณเดชน์จะกลับมาเข้าใจกันได้หรือเปล่าเรามาเอาใจช่วยกันในศุกร์หน้านะครับ
ให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ